สวัสดีครับก็อยู่กับผมแล้วครับซูมครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องอีกแล้วครับจะเล่าวันนี้จะเล่าเรื่องของ เมกะโลดอนนะครับซึ่งเป็นฉลาม ยักษ์ที่อยู่ในยุค ไม่รู้ยุคอะไรครับแต่อยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ เมกะโลดอนภาษากรีกแปลว่าฟันใหญ่ หรือเรียกสั้นๆว่าเมก ปลาฉลามปลาฉลาม ปลาฉลามขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า คาสโลดอน เมกะโลดอนนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีรูปร่างและ ลักษณะรวมทั้งพฤติกรรมคล้ายคลึงกับฉลามขาว และได้จัดอยู่ในสกุลคาชาโลดอน อันเป็นสกุลเดียวกับฉลามขาวแต่ทว่าเมกะโลดอนมีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่า มากเมกะโลดอนมีชีวิต อยู่ในช่วงยุคนีโอจีน ยี่สิบสามถึง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดเอ็ด ล้านปีก่อน โดย แหวกว่ายอยู่ในแหวกว่ายอยู่ใน มหาสมุทรในแถบทวีปอเมริกาใต้ในปัจจุบันนักวิทยานักวิทยานักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมกะโลดอนกินอาหารโดย ไม่เลือกและอาจจะกินปลาวาฬได้ด้วย เนื่องจากมีการ ขุดค้นพบกระดูกวาฬที่มีรอบฟันคล้าย รอยฟันของฉลามกัด เชื่อว่าเป็นรอยฟันของเมกะโลดอนหรือเมก โดยเหยื่อของเมกะโลดอนชนิดหนึ่งคือออโดเบนโอเซตอปซึ่งเป็นวาฬในยุคประวัติศาสตร์ที่มีลักษณะคล้ายนาวาฬ ใน คล้ายปลาวาฬในยุคปัจจุบัน ขนาดของเมกะโลดอนอาจมีความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรหรือยาวกว่านั้นฟันของเมกะโลดอนมีความยาวประมาณ เจ็ด เซนติเมตรและมีขนาดกรามใหญ่ถึง สอง เมตร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมกะโลดอนที่ยังอ่อน จะอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเล และ ชายฝั่งทะเลและตัวใหญ่ จะออกหากินตามทะเลเปิด และก้นมหาสมุทร โดยสามารถว่ายน้ำและโจมตีเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเมกะโลดอนได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ไปหมดแล้วราว สิบห้า ล้านปีก่อน คาดว่า อาจเป็นเพราะวาฬเริ่มอพยพสู่เขตน้ำเย็น ซึ่งเมกะโลดอน อาศัยอยู่ได้แค่เขตน้ำอุ่นเท่านั้น มันไม่สามารถเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายได้เหมือนฉลามขาว ซึ่งมี จึงมีอา อาหารขนาดใหญ่พอ สำหรับ อืม ความใหญ่น่ากลัวของเมกะโลดอน ทำให้มีผู้นำไปสร้างเป็นนวนิยายและภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องเช่น Shark Attack สาม เมกะโลดอน ในปีคศสองพันสอง หรือ นวนิยายเมกะโลดอน นวนิยาย แนววิทยาศาสตร์สยองขวัญ โดยดลธรธำรงนาวาสวัสดิ์ นักเขียนและนักมีนวิทยานักมี มีนวิทยาชาวไทย อย่างไรก็ตาม เมกะโลดอนก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้วจากยุค ที่ผ่านๆมา ก็จบกันไปแล้วครับ เมกะโลดอนครับถึงจะอ่านติดติดขัดขัดมั่วมั่วซั่วๆครับแต่ก็เป็นเรื่องราวของเมกะโลดอนที่จริงครับ ก็แหล่งค้นหาอยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ครับ นี่อยากให้ดูภาพเมกะโลดอนนะครับ มันส่งไลน์มาด้วย นี่ นี่ โมซาเวสเมกะ ก็ จบกันไปครับสำหรับคลิปเมกะ โลดอน ถ้าใครดูจนจบเนี่ย กดไลค์กดซับ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ